ก็ขอโอกาสต่อคณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์เพื่อนสัตมิกทุกๆรูป แล้วก็ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีทุกท่าน ขณะนี้อาตมาภาพพร้อม คณะเดินทาง มาร่วมงานฌาปนกิจศพที่จังหวัดหนองคาย ก็ถือ เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้เพิ่มบุญเพิ่มกุศล ได้มากราบขอบุญ ขอ บารมีขอพร จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่ เจดีย์หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด หนองคาย หลายปีที่ไม่ได้มา พอมาวันนี้ได้มากราบหลวงปู่ ก็ได้หวนระลึกนึกถึง ครั้งหนึ่งที่ได้มาในงานวัน พระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงปู่ เมื่อหลายปีก่อนจนจำไม่ได้แล้วแหละพศไหน ครั้งนั้นนะผู้คนมืดฟ้ามัวดิน ผู้คนเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนที่มาร่วม คณะครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากมาย ต่างฝ่ายบ้านเมืองก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่สิบรัชกาลปัจจุบัน มาเป็นประธานในงานพระราชทานเพลิง อาตมาได้เห็นเรื่องราว งดงามหลายๆอย่างโดยเฉพาะความศรัทธาเลื่อมใส ของเหล่า พุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็มาจากทางยุโรปทาง เมืองนอกก็หลายๆประเทศที่เห็นในงาน มาวันนี้ได้เห็นเจดีย์หลวงปู่ได้มี การปรับปรุงเนื่องด้วย กาลเวลา ของเก่าก็หลายปีก็อาจมีการชำรุดทรุดโทรม แต่มาวันนี้มีการปรับปรุงมีความงดงาม บรรยากาศก็เย็นๆสบายสบายเหมาะ ที่จะนั่งเจริญสมาธิ ก็คงจะใช้เวลานิดเดียว เนื่องจากว่าต้องเดินทาง ไปร่วมงานฌาปนกิจศพ ที่อำเภอสังคมเลยขึ้นไปอีก ใกล้ๆติดกับจังหวัดเลย แต่ว่ามาแวะกราบหลวงปู่ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นสิริมงคลอาตมาก็เลยนึกถึง ญาติโยมคณะสงฆ์ ญาติธรรมเราที่ บางคนก็อาจจะรู้จักหลวงปู่บางคนอาจจะไม่ได้รู้จักเลย แต่เมื่อได้มาแล้วเห็นบรรยากาศที่ มันเกิดความ สุขใจปลื้มใจและเป็นสิริมงคล ก็เลยถือโอกาส บันทึกภาพบันทึกเสียงเพื่อให้ญาติโยมผู้ที่อยู่ทางบ้าน อยู่ทางไกลแม้แต่คณะสงฆ์ ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุเพื่อเกิดความปลาบปลื้มยินดี เป็นบุญเป็นกุศลให้กับดวงจิตวิญญาณของเรา หลวงปู่เหรียญวรลาโภ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น นะที่ เป็นขุนพลแห่งกองทัพธรรม ได้เป็นหลัก เป็นร่มโพร่มไทรให้กับพระภิกษุ สามเณรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ตราบเท่าอายุหลวงปู่แม้กระทั่งหลวงปู่จากไปแล้ว คำสอนหลักศีลหลักธรรมแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติ หลวงปู่ก็ยังไปกลับกลายเป็นมรดก เป็นมรดกเป็นแบบอย่างให้เราลูกหลานผู้เกิดมาทีหลังได้เดินตามรอยปฏิปทา เพื่อความงอกงามไพบูลย์แห่งศีลแห่งธรรมเพื่อความทุเลาเบาบางจางคลายแห่งกิเลสตัณหา ฉะนั้นจึงขอถือโอกาสนี้ แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า อาตมาพร้อมทีมงานผู้ร่วมเดินทางได้มากราบหลวงปู่ ระลึกนึกถึง คุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรมข้อวัดปฏิบัติอันงดงาม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ให้เราทั้งหลายได้ ร่วมอนุโมทนาสาธุ ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีศีลบารมีธรรมที่เกิดขึ้นมีขึ้นทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาประทานพรปกป้องคุ้มครองรักษา ญาติโยมเราทุกคนทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในศีลในธรรมคำสอนของพระศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ